มาทำความรู้จักกับ George Soros หนึ่งในนักเทรด Forex ที่เป็นตำนาน และได้รับฉายาว่าพ่อมดแห่งเงินตรา George Soros เป็นที่รู้จักในฐานะนักลงทุนที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ ตำนานของเขาก็คือการทำกำไรมากกว่า 1,000 ล้านปอนด์จากการเทรดด้วยสถานะ short เงินปอนด์ โดยเขาได้ทำการเทรดก่อนที่จะเกิดวิกฤตเงินปอนด์ Black Wednesday ในวันที่ 16 กันยายนค.ศ. 1992 หลังจากนั้นเนี่ยโซรอสได้กลายเป็นที่รู้จักในฐานะบุคคลที่ทำลายธนาคารแห่งประเทศอังกฤษ นอกจากนี้เนี่ยโซรอสยังมีความเกี่ยวข้องกับวิกฤตต้มยำกุ้งในปีพ.ศ. 2540 ของประเทศไทย George Soros เฝ้าดูค่าเงินบาทไทยอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่อง จากนั้นเนี่ยเขาก็ได้นำทัพกองทุนควอนตัมฟันบุกโจมตีประเทศไทย โดยทำการ short สถานะเงินบาทลงอย่างมหาศาล ผลก็คือเงินบาทที่ร่วงอยู่แล้วในตอนนั้นเนี่ยถูกซ้ำเติมให้ร่วงลงเข้าไปอีก โซรอสนั้นโด่งดังเป็นอย่างมากในฐานะนักเก็งกำไรระดับโลก เขาได้นำเสนอทฤษฎี reflexivity หรือทฤษฎีการสะท้อนกลับ ที่ได้สร้างผลกระทบต่อวงการลงทุนอย่างมหาศาล โดยมีใจความสำคัญก็คือ อคติของคนหมู่มากกระทบต่อราคาหุ้น และกระทบต่อไปยังพื้นฐานของหุ้น การเปลี่ยนแปลงของราคาตลาดก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงของราคาตลาดไปอย่างต่อเนื่อง สำหรับบางคนแล้วโซรอสเปรียบเสมือนบุคคลอันตรายทางการเงิน แต่สำหรับวงการเก็งกำไรเขาเปรียบดั่งเทพเจ้าเลยทีเดียว ปัจจุบัน George Soros มีสินทรัพย์รวมกันอยู่ที่ 8.6 พันล้าน แม้การลงทุนของเขาจะไม่ได้หวือหวาเท่ากับอดีตที่ผ่านมา แต่แนวคิดของเขาก็เป็นสิ่งที่ช่วยต่อยอดให้กับนักเทรดรุ่นหลังได้ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน WikiFX เพื่อดูการจัดอันดับและตรวจสอบความน่าเชื่อถือโบรกเกอร์ได้แล้ววันนี้ โหลดฟรี